สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็ได้มาพบกับวิไลพรอีกแล้วเนาะ เสียงก็แหบๆ หน่อยหนึ่ง เพราะว่าเป็นหวัด <laughs> อากาศเปลี่ยน เป็นหวัด ฮ้อนๆ หนาวๆ ก็เลยเป็นแนวนี้ เสียงก็แหบๆ หน่อยหนึ่ง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิมาเฮ็ดเฝอกิน นี่ กะเกียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว มีถั่วงอก แล้วก็มีหอมลาบ หมากเผ็ด หมากถั่ว มีครบเบิดเลยทุกคน หมากนาว แล้วก็มีหอม ส่วนผักกับนี่ สลัดงามๆ จากสวน ปลอดสารพิษเด้อทุกคนเนี่ย พ่อปลูกไว้ ลูกเป็นคนกิน เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำซุปกันเลยเด้อทุกคน ว่าสิเป็นตาแซ่บบ่ นี่น้ำซุปของพวกเฮา เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บอยู่บ่ทุกคน นี่ เนื้อเน้นๆ สิเฮ็ดกินกับแม่เนาะ แม่เพิ่นยังอาบน้ำ แม่หาขึ้นจากสวน เฮาก็เลยมาต้มเฝอถ่า กินเฝอขาดบ่ได้เลย แซ่บแฮง คันบ่เผ็ดแล้วบ่แซ่บ แม่ทุกคน มีครบทุกอย่างเลยเด้ มีหมากถั่วนำ หมากถั่วก็มี หมากเผ็ด ถั่วงอก หอม มื้อนี้เฮาสิมากินกับแม่สองคน แม่เพิ่นยังอาบน้ำ เพิ่นขึ้น เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาแต่สวน เพิ่นหดสวนมื้อหน้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายอันสวนเพิ่นให้เบิ่งเด้อทุกคน เพิ่นปลูกหลายอย่าง เพิ่นหากะหดแล้ว นี่ แล้วแล้วทุกคน เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บอยู่บ่ เฮ็ดกินเอง
ผักกะปลูก
นี่ อันนี้คือแม่เฮาเอง นี่ เอากิน กิน กิน <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs>
แซ่บได้
ลูกชายเฮ็ดไว้ให้กิน หดสวนมาเมื่อยๆ ลูกชายเพิ่นเฮ็ดไว้ให้กิน เพิ่นว่าแซ่บ แซ่บ
มาเด้อ มาเด้อ
นี่
กินถั่ว
หึ หมากถั่ววะ
กินถั่วนี่ครับ
หมากถั่วจ้ำกะปิ นี่ แซ่บๆ มา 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 แซ่บๆ นำกัน มันบ่เห็นเนาะ มา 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 มากินนำกันทุกคน กินหมี่ แซ่บ ໝາກຖົ່ວຈ້ຳກະປິ. ໝາກເຜັດ.
ເຜັດນີ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ເຫັນຊ້ຳເນາະ.
ແລ້ວກໍ ກ້ອນເລືອດໃສ່ມັນບໍ່ແຊບ ມັນແລ້ວກໍ ແມ່ເອົາຊີ້ນຫຼາຍ ເອົາເປັນເນື້ອຫຼາຍກໍຍັງບໍ່ລະເບິດຢູ່.
ອັນນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາຫຼາຍ ຫໍ່ດຽວໜຶ່ງ.
ຍັງບໍ່ຢາກເບິດ.
ບໍ່ມັກເສັ້ນຫຼາຍ.
ມັນຈະບົ້ງເນາະ.
ຜັກມາຈາກສວນ. ກິນເສັ້ນນີ້ກິນເທົ່າໃດກໍບໍ່ເບື່ອ. ເມື່ອວານນີ້ກໍກິນເຂົ້າປຽກ ມາມື້ນີ້ກໍກິນໝີ່. ກິນສອງຄົນ.
ເຂົ້າປຸ້ນຢູ່ນຳຫັ້ນບໍ່ໄດ້
ກັບແມ່. <laughs> ແຊບແຮງເພິ່ນວ່າ. ນີ້ ໝາກໃຫຍ່ໆ.
ຕົວເອງຄັດໜ້ອຍເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເຜັດເດ້.
ເຜັດອ່ອນບໍ່?
ບໍ່ອ່ອນ ມັນບໍ່ເຜັດແມ່. ກິນເບິ່ງແມ່ ບໍ່ໄດ້ເຜັດກ່ອນ. ມື້ນີ້ງຽບໆ ເດັກໆບໍ່ຢູ່ ເດັກໆໄປທ່ຽວງານ.
แค่คนที่ไปกินได้ไหม
กิน กินละเต้
หืม
กินละเต้
มาจากคน
แม่นเหรอ
อาบน้ำมาก็แต่งตัวแล้วมากิน เขาจะบ่อยากไปแล้ว
หากินข้าว
มันหามันเคยแล้วค่ะ กินแต่นมมาแต่ไม่กินข้าวแล้ว อะไรง่วงง่วงไปก็
จ้ำแจ่วกะปิแซ่บๆ
ลูกชิ้นไปต้มมันคุยก็บ่แซ่บ มันคุยเด้
ต้มโดนวะ
ลวกเอาพอกินเนี่ย หวานไม่ใช่ลาย ใส่ถั่วงอก ยังบ่อยากเบิดเลย ทำบ่อยากปานใดมัน กินแกงหน่อไม้
อาหารกินข้าว
กินแกงหน่อไม้อีก
แล้วก็กินข้าวเด้ อิ่มแล้ว <laughs> ตัวหนึ่งเศร้า ตัวหนึ่งเป็นเนาะ มันนี่เบิ่งแม่ตัวนั้นน่ะ มันนอนน่ะนะ
ลืมไล่ออก
คือเมื่อคืนจ้ะ แซ่บๆ ไปกินเอง อยู่เฮือน บัวละพาก็อึดนำแม่นเนาะ
เอามาปลูก
อยากกินนำปะ <laughs> อยากกินนำปะ สมาชิก สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาลงส่ำนี้เด้อทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย